มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดคอมเมนต์ฝั่งลาวถึงโตโน่หลังว่ายน้ำ เรียกว่าภารกิจสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาของวันที่ สิบสอง ตุลาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายหลังเริ่มกิจกรรมว่ายน้ำข้ามโขง ในโครงการ One Man and the River หนึ่งคนว่ายหลายคนให้ และดมเงิน ซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลไทยและลาว ล่าสุดนะคะ โตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ได้ว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงไปถึงฝั่งประเทศสปป.ลาวเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่ามกลางเสียงเชียร์ของประชาชนฝั่งประเทศลาว ที่มารอต้อนรับอย่างเนืองแน่น ขณะที่ยอดบริจาค สี่สิบห้า ล้านบาท และคาดว่าจะมียอดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ และหลังจากกิจกรรมครั้งนี้มีการส่งต่อกันเป็นจำนวนมากสำหรับคอมเมนต์ฝั่งพี่น้องชาวลาว ระบุข้อความเอาไว้ว่า คนลาวเข้าใจคนไทยที่มีดราม่ากับโตโน่ แต่สำหรับเงินที่แบ่งไปช่วยเหลือโรงพยาบาลลาว คนลาวแทบอยากจะกราบขอบคุณจริงๆ เพราะว่าช่วยชีวิตคนลาวได้เยอะมากแบบมหาศาลเลย เงินจำนวนนี้โรงพยาบาลลาวไม่มีวันได้รับขนาดนี้มาก่อน มันต่อชีวิตคนลาวได้จริงๆ และคนลาวส่วนใหญ่ก็ติดตามสื่อไทย เขาก็ขอบคุณโตโน่ และขอบคุณคนไทยที่โอนเงินมาทุกคนที่เป็นคนลาวต่างรู้และเข้าใจว่าเงินทุกบาทที่มาจากคนไทยที่ช่วย เรียกได้ว่านอกจากพี่น้องฝั่งไทยนะคะ พี่น้องฝั่งลาวถือว่าได้ประโยชน์จากกิจกรรมครั้งนี้ด้วยค่ะ และความคิดเห็นดังกล่าวเป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนเท่านั้นนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ